มาจ้ามาพี่น้องจ้า มื้อนี้หล่าเฮ็ดขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่นะคะ พี่น้องคะ แซ่บๆ หลายๆ เบิ่งในผักกะมีเท่าที่พี่น้องเห็นละค่ะ ผักที่เจ้าของมักกินนะคะ มาจ้ามา สวัสดีจ้า สวัสดีแม่ๆ ป้าๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ มาแซ่บนำกันเด้อค่ะเด้อ ตีนไก่กะเปื่อยๆ ค่ะ สิกินหมดบ่บุ ซดก่อนอันดับแรกเฮา นัวแฮง นัวมากเลย เอาคุณตีนไก่ออกก่อน เฮาสิสาวเส้นกัน ป๊าดแม่มึง เส้นแซ่บ เส้นนัว เส้นข้าวปุ้น มื้อนี้แหละกินเส้นกลางเด้อค่ะ มาดีดน้ำเขาน้ำดีแท้ แซ่บ พริกหยวก สินค้าเปิดปลายทางให้แล้วนะคะ แม่ๆ ป้าๆ หลายท่าน อยากให้เปิดปลายทาง หล่าเลยเปิดให้จ้ะ เปิดแล้วก็ผลตอบรับดีนะคะ บ่ปฏิเสธรับสินค้า ขอบพระคุณหลายๆ ด้วยค่ะ เพราะว่าพริกแกงถ้าปฏิเสธปุ๊บ เอาทิ้งอย่างเดียวเลยค่ะแม่คะ อารมณ์แบบว่า คือจั่งแม่ๆ ไปตลาดสด ไปตลาดมา แล้วก็นั่งโขลกนั่งตำพริกแกงเองล่ะค่ะ แบบนั้นเลยค่ะ กลิ่นนี่ทะลุถุงแพ็คมาเลยนะคะ ลูกค้ารีวิวมาอย่างดีเลยพี่น้อง ผู้ใดตด น้องยูตดพี่น้อง บ่เกรงใจแม่เลย แม่เฮ็ดคลิปอยู่ ยายแซ่บแซ่บ เหลืออยู่เด้อ ข้าวปุ้นก็เหลือ แซ่บ แซ่บเนาะ เอาตีนไก่มาหยังเนี่ย <laughs> กินตีนเดียวหนึ่ง หม่องแซ่บมันคือเครื่องมันค่ะ เครื่องมันกับผักมัน จัดนำกันแซ่บๆ ด้วยค่ะแม่ค่ะ อิ่มแฮง อิ่มผัก <laughs> ผักหลายโพด ได้กินกะหล่ำถั่วงอกสะใจค่ะพี่น้องค่ะ มันเข้ากันได้ค่ะ กินแบบสดๆ นะ พบกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า